โอ้น้ำยำสีแบบเป๊ะเหมือนป้ากบเลยนะแกงส้มมาเนี่ยแกงส้มมาเนี่ย
แกงส้มครับ
แกงส้มนะอ๋อสูตรป้ากบเป๊ะเหมือนกันร้านนี้ ร้านป้ากบสามแซ่บสาขาสวนหลวงรเก้านะฮะ นี่ครับ โอ้มาเจอกันยังกำลังยำมานี่เลยรวมนะ
ครับ รวมทะเลสดครับ
ยำรวม รวมทะเลสดได้กี่อย่างครับ
รวมทะเลสดก็จะมีปูปูม้ามีกุ้ง
ปูม้ากุ้ง
ครับผมมีหอยแครงมีหอยนางรมมีปูจืด
อ๋อ
ครับผมก็คือทุกอย่าง
อือฮึ
เหมือนป้ากบเป๊ะครับ
เหมือนป้ากบเป๊ะแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรนะ
สวัสดีครับ ชื่อแม็กซ์นะครับผมเป็นเจ้าของแฟรนไชส์สาขาสวนหลวงรเก้านะครับ
น้องแม็กน้องแม็กเออ เฮ้
อ่ะ
สวนหลวงรเก้านะฮะ
ครับ สาขากระแสโควิดครับผม
<laughs> สาขากระแสโควิดนะ นี่ฮะก็ขายกันทุกวันนะ หยุดวันพฤหัสเห็นแจ้งว่า
เอ่อหยุดทุกวันพฤหัสครับ
อ่าแจ้งว่าหยุดพฤหัสแล้วนะ
ครับ
เฉพาะวันพฤหัสนะน้องนั้นมาได้เลยนะครับนี่มันจะน้องแม็กนะ ยำแซ่บๆน้ำแกงส้มแบบนี้เลย
ตัวเองใส่ปลาร้าใช่ไหม
ใส่ปลาร้าด้วย แล้วเราให้ลูกค้าชิมเหมือนป้ากบไหม
ให้ชิมครับ
ให้ชิมเหมือนกันนี่
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้า
อ๋อไม่ได้ เห็นลูกค้าบอกใส่ปลาร้า
ใช่ แต่ให้ชิมก่อน
ชิมก่อนนะจ๊ะ อันนี้เขาจะมีกั้นๆแบบนิดนึงนะช่วงโควิดนะฮะ
อร่อยไหมแต่นี่ไม่ใช่ของตัวเองนะ
safety safety
เพราะตัวเองไม่ใส่ปลาร้า ให้ชิมเฉย
<laughs>
ทำให้ใหม่
อ้าว นี่
เดี๋ยวมันไม่ได้สูตร
นะฮะ โอ้โหดูพริกซะก่อนนี่พริกหมดวันละกี่หม้อเนี่ย หลายหม้อเลย
คือมาปกติก็จะประมาณหม้อครึ่งครับ
หม้อครึ่งนะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะประมาณสองหม้อ
โอ้ก็พอได้นะสองหม้อเนี่ยโอ้โห
พอได้ครับ
อยู่ได้แล้วกันนะนะเป็นชาป้ากบ
อยู่ได้ครับ
อยู่ได้อยู่แล้วเพราะว่า
อยู่ได้ทุกสาขา
อยู่ได้ทุกสาขาเพราะว่าเราเนี่ยทำงานอยู่ที่บ้านนะเราไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใคร
ใช่ครับ
แค่ขยันไลฟ์สดขยันหาวัตถุดิบที่ใหม่ๆพยายามอย่าทำให้ของที่เก็บไว้หลายๆวันมันไม่ดีนะเป็นของทะเลเนาะเราต้องจัดการให้เพียงพอกับลูกค้าเราแล้วก็ขายให้หมดวันต่อวัน จะดีมากนะฮะ
อยู่ที่สาขาของทะเลสดจะส่วนมากจะไม่ให้เหลือไม่ค้างคืนครับ
อ่าอ่าดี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 นี่แหละนี่แหละ
ก็คือถ้าปูม้าเหลือตัวหนึ่งเราก็จะทำแจกให้เด็กๆทานอะไรอย่างเงี้ย
เออดีมากดีมากดีมาก
ครับ พริกเราก็จะทำทีละครึ่งหม้อครึ่งหม้อ
อ่าพอพอได้ใช้เนาะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นมันจะเหม็นโอเหม็นเหม็นแบบยังไงเขาเรียกมันเหม็นเหม็นสาบบูดได้นะพริกเนี่ย่สำคัญเนี่ยตัวนี้เลยผมเคยชิมมาแล้วถ้าวันไหนพริกค้างคืนมันจะกลิ่นมันจะมันจะออกเลยมันจะไม่ได้เลยนะ
ฮะ ใช
นี่ดีมากน้องแม็กบอกว่าทำวันต่อวันทำทีละนิดทีละหน่อยถ้าลูกค้าดูยอดลูกค้าแล้วกันนะถ้าลูกค้ามาเยอะเราก็ทำเรื่อยๆแบบนี้นะ นี่ครับสำหรับสาขานี้นะฮะ ป้ากบ สามแซ่บ สาขาสวนหลวงรเก้านะฮะอยู่ตรงหัวมุมนะหัวมุมเป็นถนนเลยนะฮะนี่ครับ ซอยยี่สิบสองแยกสิบสามนะ นี่ครับด้านนี้จะออกไปถนนใหญ่ไป วัดตะก่ำด้านนู้นนะนี่ครับ เป็นพิกัดที่ว่าหาไม่ยากนะนี่แบบนี้เลยครับ ช่วงนี้ก็ยังประมาณบ่ายโมงนะฮะลูกค้ายังไม่ออกมานะฮะนี่ผมถึงก่อนก็ ชิงถ่ายก่อนนะ
ปกติแม็กก็ใส่กล่องแต่พอ
นี่
ใส่กล่องแล้วลูกค้าก็ มีโทรมา complain ว่าน้ำยำมันกระฉอกครับ
อ๋อ น้ำยำมันเยอะเกินเนาะก็ใส่ถุงไปแล้วกันแล้วก็ไปเทใส่จานนะฮะ อ๋อนี่เป็นยำรวมนะโอ้ ยำรวมทะเลนะฮะมี
แล้วเราเป็นร้านที่ เวลาไลน์แมนเขามีปัญหาครับ
ปู ครับ
เรา เราก็รู้ว่าเขามีปัญหาเราก็ไม่คิดเงินเขาแต่ว่า
อืม
มันคิดในนี้แล้วเราก็ต้องจ่ายเงินสดเขาไปอย่างเงี้ยบางทีมาเคลมทีห้าร้อยทีสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้เยอะนะอ่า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 
เราก็เลยไม่ไหวก็เลยจะถามลูกค้าว่าจะเอากล่องหรือจะเอาถุง
ครับ
นะ
เอาถุงมันก็โอเคกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะน้ำมันจะไม่ล้นเนาะ
แต่ถ้าสมมุติว่า ไป ไปส่งตาม Delivery
ครับ
จะไม่ให้จะไม่ใส่กล่องให้เลยครับ
อ๋อเพราะว่าน้ำมันมันเยอะนะน้ำยำประกบเยอะนะฮะ
ใช่ แต่ว่าแม็กจะโทรแจ้งลูกค้าก่อนทุกครั้ง
ครับ นี่แบบนี้ เป๊ะนี่สูตรประกบเป๊ะแบบนี้เลยนะ ดูน้ำยำซะก่อน น้ำยำแกงส้มนะฮะ นี่ถ้ากินเนื้อหมดแล้วเอาเนื้ออะไรมาใส่อีกยังได้เลยสบายๆนะ
ได้ครับ เองเอาใส่กล่องหรือใส่ถุง
ซอยหมูยอซอยอะไรใส่เข้าไปนะกินได้อีกนะฮะ นี่นี่นี่ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็ใส่กล่องไปแล้วกันเนาะ แบบนี้นะฮะ นี่เป็นไง เยอะมาก อืมมีปู